อาทั้งสามว่านั้นจำไว้ก่อนโยมผู้ชายมีธรรมะประจำใจให้เข้มแข็งเหนียวแน่น นะแม่นเป็นชายก็ให้เป็นชายแท้อย่าแปรปนแก้มขี้กลัวสวยนี่ดีให้ก่อนความเว้าให้ของงาม นาง อาที่ดึงว่านั้นคือกังอยู่ของกินดูขยันหาเหตุขันครอบครัวสีสูงเยี่ยง นาง อาที่สองว่านั้นคือที่อยู่อาศัยดอกเมียเอ้ยพวกให้นาทั้งหลายเอกพองเงินอาศัยโซน นาง อาที่สามคงบ่พ้นอาสีมยืนให้เป็นหลักไผขาดอาสีพังหักบอกว่าจนหมู่คนเดิน นาง เกินว่าดีสาแล้วจันทิมาผู้เป็นเมีย นะแก้ให้ฟังเพียงสำเนียงสมควรแล้ว นาง เสียนกวยลวงนั่นละน้องนะเอ็นแม่ เป็นจังไดคุณแม่เอ้ยโสวามานี่แม่นถือจักขอจักประการบ่ที่แม่สั่งแม่สอนน่ะลูกจื้อจำได้บ่ครับคุณแม่เอ้ย
โอ้ยจะเป็นสมแม่คือต่อนอหล่านอลุงทั้งหาก็ได้แก่ศีลหามีป่าหน้าขึ้นก่อนถึงสุราเมเป็นปริโยสารเพิ่นว่าจังสิตลาดคันมันมีศีลหาแล้วไปอยู่ไส เข้าสังคมใดก็สิบ่เดือดร้อนเพิ่นว่าแล้วก็ที่สำคัญตายแล้วบ่ตกนรกเพิ่นว่ามนุษยธรรมทำให้เกิดเป็นมนุษย์ถ้ามีศีลบ่บริสุทธิ์เกิดเป็นมนุษย์บ่ได้ถ้าเกิดมาแล้วก็สิอาการบ่ครบสามสิบสองจังสั่นล่ะล่ะเอ้ย
โอ้ โอ้ สิเป็นปั๊มปั๊มปือปือบ่แม
มันก็เป็นไป่ตัวนั่นล่ะเนาะนี่คืออันลุงทั้งหาส่วนว่าอาทั้งสามนั่นก็ถูกต้องแน่นอนลูกหลาเอ้ยอาที่หนึ่งก็คืออาหารการกินนี่ขาดบ่ได้
อืม อืม
แล้วอาที่สองก็คือที่อยู่อาศัยเฮือนซ่านบ้านซองนี่ก็สำคัญ
แม่
อาที่สามก็คืออาชีพการงานบ่ว่าสิเป็นแขนงใดชาวไร่ชาวนาข้าราชการพ่อค้าจังสี่ล่ะก็ถือว่าเป็นอาชีพของแต่ละบุคคลแต่ว่าขอให้ทำด้วยความสุจริตเท่านั้นล่ะล่ะเอ้ย
โอ้คนเฮาต้องมีอาชีพเนาะแม่เนาะ
นั่นล่ะมีลุงหามีอาสามโดยเฉพาะเจ้าเป็นผู้ชายจะต้องเป็นผู้นำครอบครัวเลี้ยงครอบครัวให้มีสุขสละล่ะเอ้ยอัน
คันคนบ่มีอาชีพนี่ลักลอยค่อยงานบ่เจริญเด้เนาะครับคุณแม่เนาะ
ขนาดตัว จังสั่นแม่ก็จังเว้าอยู่จังลำลีลำไล่อยู่จังสิเอาแม่ก็พ่อสิไว้เนื้อเสื้อใจได้ล่ะคือปาสิพ่อเพิงได้อยู่ดอกลูกไส้กะไดบัดนี้หันมาทางลูกสาวหลามาลิกาลูกหลาแม่ข้ามเอ้ยแม่เคยสอนบอกไว้เงื่อนสามน้ำสี่นันนาทีของผู้หญิงแม่เคยสอนบอกไว้มันจำได้บ่ล่ะนางจำได้บ่อีหลา
บัดนี้ ละพอแต่จบหลอกลงแล้วท่านพระผู้เทศโปรดพวกประชา รอเพียน้องมาฟังถ้วยบอลทะเลมาออกอากาศแจ้งแจ้งสีเจ้าบนมันขามาเอื้อนว่าการแสดงธรรมโปรดประชาชาวบ้านละและเป็นการรณรงค์ไว้อีสานเขียวสีเมืองห่วง วันละกำราบสูงไทยข้าวเหนียวปั้นจิ้มอีสานคือ ว่าหมู่เฮา ละท่านเจ้าภาพซื้อกระดังนอตึมตึมมีน้ำว่าหัวแม่หมูคุณยายเตียงดอกแม่เอ้ยนาสันเสริญเย็นโยยางมันอานันเตือนละละเดี๋ยวว่าเป็นคนรู้วันนกรรมที่งำเงินที่พระภาดอกพระพิยานนามาตอนพี่น้องสมควรยองว่าอีหลีละจังว่าในตอนนี้นะผู้เป็นน้องผู้เป็นอายพ่อและแม่แล้วบวชบวชเนี่ยเด้อบวชใจรอฟังรถวันนี้ท่านประสานเรื่องว่าเป็นแต่เพียงจ่าตาในในท่านเสียวสวัสดิ์ยาเลี้ยงไก่เมื่อนี้ตัวขันท่าโลดบ่มีนะเลี้ยงไก่เมตีจังเม็ดมีบ่มีขันอาสัจจันนีนุ่งผู้ประพันธ์บทก่อนบอกก้าวแปรกระแสเลือกละเรียงบทก่อนอ่อนตามขัน ยาเลี้ยงไก่บ่มีขันหากเธอลูกนั่นเป็นตาไง หาคนจับหาคนบ่ายไงข้างเมียขึ้นฟ้าหาคนอื่นก็บ่มี และในตอนนี้หันมาเบาวันนี้สามสี่มาเฉลยและเผยคำคงขันเลยก่อนมาสอนเสียน ร้านเรื่องสามให้ฟังพี่น้ำเสียบ่ไหลป่าหัวจักเอาอาลุงกะตามาสูงเสมอเบื้อง ลานเรือนสามว่านั่นคือเรือนผมคิดให้ที่รู้จักสารู้จักดีเป็นระเบียบเรียบร้อยก็เล่าเหลี่ยมเจ้าดังไหมละส่วนเรือนนอนนั่นก็ได้ปัดกวดนอกาสีละเมียนางเอ้ยเวลาที่นอนหมอนหมุนทุกวันนั่งเกี่ยมเมียน ละทางเรื่องพวนั้นหัวจากปานหัวจากเบี้ยถึงยามเศร้าว่ายามเลี้ยงเลี้ยงอ่านพำหอมโวยย้อนหอมใส่เมียนางละทุกสิ่งยังไม่ได้ว่างน้ำเสียวบ่ไหลป่าน้ำจิตใจ บ่ไหล ละเพื่ออารีรอใจปวง ซึ่งในสวงเขาไว้ น้ำกินใส่น้ำใส่ลำน้ำเต้าปวนบ่ให้เขือนอขาดแห้งไว้แรงเศร้าได้ลำแดง นี่ละเมียนางเอ้ยคือคำเก เรื่องเฮือนสามกันน้ำเสียเพีย บ่ละ ให้แม่เก ปานางลามเสียจื้อเอาละละน้ำเมียละนางเออ โอ้ อนุสนที่ระดับรัฐธรรมเทศนานวโรโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของมัลลิกาเป็นบุตรสาวของแม่จันที่มาเสพต่อไปซึ่งมีใจความว่าสามัลลิกาปณะฝ่ายว่าหญิงสาวที่ชื่อว่ามัลลิกายินคำพูดของมารดาพูดกับพี่ชายว่ารู้จักการวางตัวในครอบครัวจะอยู่เย็นเป็นสุขนางก็เห็นด้วยกับผู้เป็นมารดา อีกประการหนึ่งมารดาได้พูดถึงเรือนสามน้ำสี่มัลลิกาจึงแถลงกับมารดาจึงพูดออกไปว่าแม่จ๋า ข้าแม่สอนบอกไว้ลูกว่าลืมจากเทือลูกยังจำที่ได้เอามาใส่อยู่ประจำเอามาใส่อยู่สุยามเรื่องเฮือนสามน้ำสี่มัลลิกาบ่เคยลืมดอกแม่จ๋า
โอ้ที่ว่ามาบางหันที่เฮือนสามน้ำสี่
จ้าถือว่าแม่จ๋า
เฮือนสามก็คือหนึ่งเฮือนผมสองเฮือนอานอนสามก็คือเฮือนครัว น้ำสี่ก็คือหนึ่งน้ำกินสองน้ำใส่สามน้ำเต้าปูนสี่น้ำจิตน้ำใจ นี่ลาลาแม่นั่นห่วงเจ้าเป็นสาวเป็นนางท่านบ่ฮู้จักเฮือนสามน้ำสี่ไปอยู่ไสก็สิเดือดร้อนสิได้ครอบครัวบ่เจริญได้อีหล่าท่านแม่นเว้าจังสี่แม่ก็พอสิเสียอกเสียใจได้อยู่ดอกกันลูกสองคนก็ได้จังไดก็ให้แม่ได้เพิ่งแม่เด้อล่ะเอ้ยพอตายไปแล้วก็เหลือแต่ลูกสองคนนี่เด้ อืมเอาแม่ดีใจได้ล่ะที่จดจำคำแม่กล่าวโซลตาเจ้าเป็นบ่าวมัลลิกาเจ้าเป็นสาวสิ่งใดดีให้รีบสร้างหนทางมุ่งทุกจนล่ะเอ้ยแม่ดีอกแม่ดีใจหลายให้รักษาคุณงามความดีคือเกลือรักษาความเข้มเด้อล่ะโสลตามัลลิกา
ครับคุณแม่สบายจิตสบายใจเด้อครับคุณแม่เด้อโสรตามัลลิกาสิปฏิบัติตามคำบอกคำกล่าวของคุณแม่ทุกข้อทุกประการนั่นล่ะครับคุณแม่เอ้ย
มัลลิกาก็เช่นกันคุณแม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกถึงว่าพ่อบ่มีแม่ก็ทำหน้าที่ทั้งสองคนในร่างกายคนเดียวกันเป็นทั้งพ่อทั้งแม่มัลลิกาบ่เฮ็ดให้แม่ขายหน้าขายตาดอกแม่จ๋า
เออท่านลูกว่าจังสันแม่ก็คอยสำบายใจลูกหลาเอ้ยแม่บ่มีผู้ใดเด้สิเป็นที่เพิ่งก็มีแต่ลูกแต่เต้าเท่านั้นล่ะ จังไดก็ให้รักษาอ่าสิ่งที่ดีๆเอาไว้เฮาเป็นคนทุกข์คนยากแต่ว่าอย่าให้บ้านเมืองเพิ่นนั้นได้อาติฉินนินทาได้ลูกหลาเด้อ
แม่บ่ต้องเป็นห่วงดอกแม่จ๋า
เมื่อแม่จันที่มาได้อบรมสั่งสอนลูกของตนเองแล้วก็ได้แต่นั่งภูมิอกภูมิใจในตัวลูกทั้งสองก็มีนากาละข้างนั้น
หลังจากลูกสาวลูกชายของแม่จันทิมาสร้างคุณงามความดีแล้ว ชื่อเสียงของทั้งสองก็ระบือดังไปไกล ลูกชายของแม่จันทิมาถูกหมายปองจากลูกสาวของท่านเศรษฐี มัลลิกาก็เหมือนกันถูกหมายปองจากลูกชายของท่านเศรษฐี ทั้งสองจะจากบ้านของมารดาจากแม่จันทิมาไปอยู่บ้านภรรยาบ้างไปอยู่บ้านสามีบ้างแต่ว่าคุณแม่จันทิมาก็มีความเป็นห่วงคิดถึงลูกโอกาสต่อไปนี้ก็หันมาฟังแม่จันทิมาจะเกยเผยวาจีว่าอย่างไร น้อมจิตใจรับฟังนิทานธรรมต่อไปเถิดสาธุชน
สามาตาปณฝ่ายว่ายายจันทิมาเมื่อการเวลาล่วงไปลูกทั้งสองจะไปสู่ตระกูลของคู่ครองยายจันทิมาจึงออกเอ่ยเผยวาจากับลูกของตนออกไปว่าโสรตาลูกชายตนมัลลิกาลูกหลาแม่ เดี๋ยวนี้แม่ก็นับมือเฒ่านับมือแก่หากินหยังกับบ่ได้ขอให้ลูกนั้นคิดดูลูกทั้งสองเจ้าต้องหูเมื่อไปอยู่มีสุขป่าแม่นอนทนทุกข์อยู่ผู้เดียวสันเดลาโอ้ยลูกเต่าสิไปเป็นครอบเป็นครัว แม่สามารถขึ้นหอดแท่น้อล่ะเอ้ยอย่าถิ่มแม่เด้ออย่าให้แม่อยู่ผู้เดียวทุกข์ยากเด้อล่ะเอ้ย
อันคุณแม่เอ้ยแม่นว่าผมสิไปแล้วกะบ่เล่าลืมป่าดอกแม่สิเที่ยวไปเที่ยวมาส่งแรงแล้วก็ส่งเศร้าเป็นประจำสลับครับคุณแม่
แม่นละแม่จ๋าอย่าตกใจเลยตนเจ้าไปบ่ดนสิขึ้นมาหาท่านผู้เป็นแม่ถามเบิ่งผัวลูกแล้วเสียเอาเจ้าไปอยู่น้ำพุ่นแล้วแม่
โอ้ยล่ะเอ้ยแม่ก็บ่คิดไปไกลปานนั้นดอกเพียงแต่ลูกเต้านั่นมาเบิ่งมาแยงอย่าให้แม่ทุกข์แม่ยากกับเฒ่าแม่ก็พอใจละลาอันย่านลูกย่านเต้าไปละย่านหลงย่านลืมย่านถิ่มแม่นั่นย่านมันเป็นคืออยู่ในโทรทัศน์นั่นแหม
ย่านไปออกช่องสามช่องเจ็ดบ่
เออ
โอ้ยก็คือไปทั่วละเนาะคำแรงมาแม่สิจ่าปากต้านจ่าเว้าใส่ผู้ใดแนวเฒ่าแล้วแก่แล้วก็สิหวังกินน้ำลูกน้ำเต้านั่นตัวเนาะ
แม่
อันแม่ก็อย่าเว้าจังสันเถาแม่เอ้ยลูกทั้งสองนี่ไปได้ดิบได้ดีไปเจริญไปก้าวหน้าที่ลูกได้ดิบได้ดีก็ย้อนแม่บอกแม่สอนได้ครับคุณแม่โสกมัลลิกากมาสิถิ่มแม่ได้มาสิปาแม่ได้ครับคุณแม่
จังว่า อืมเอา